มันไม่ได้อยู่ใน feel แบบเปล่าเปลี่ยวและโหยหา
อ่า
แต่อยู่แบบว่ารู้สึกว่ามันมีมวลอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่ามันจะมีสิ่งดีๆเข้ามา ไม่ได้ปิดโอกาสตัวเอง แต่ว่า ก็ไม่ได้รีบร้อนอะไร แต่ถ้าถามว่า ไม่มีก็ดี มีก็ได้ จริงอ่ะคนที่โสดน่ะก็มีข้อดีนะ มันคือมีอิสระ มันเหมือนกับว่าแล้วเรายังมีโอกาสด้วยซ้ำพอเรารักตัวเองมากๆ หรือเรารู้สึกว่าเราให้คุณค่ากับตัวเราเองอ่ะสุดท้ายอ่ะไม่มีใครรักเราแต่เรารักตัวเองอ่ะโอ้อันนี้ก็ the best แล้วอ่ะมันอย่างน้อยมันมีคนหนึ่งที่มันแบบรักเราแล้วมันอยู่กับเราตลอดเงี้ย เห็นไหมดีจะตาย ดีจะตาย
ล่าสุดเห็นในรายการพี่นัทแบบว่า
ค่ะรายการกับพี่แอนเหรอ
รายการที่คุณแอนเขาบอกว่าพี่นัทพูดเอาไว้เรื่องความรักแบบดีมากคุณ
อ๋อค่ะทำไมยังไง
ค่ะ
แม่ว่าทุกวันนี้เราไม่ได้จำกัดแล้วว่าคนที่เข้ามาต้องอายุเท่าไหร่
เออ
จะน้อยจะมากได้หมด
ยังไงครับยังไงครับกับเรื่องนี้
ยังไงนะแม่
จริงเหรอใครต่อแถวแล้วยังไม่เห็นมีเลยมีไหม
เออ เขาบอกว่า
ไม่ต่อแถวเชียร์พี่นัทครับ
เชียร์ให้มีแฟน
ก็ตามนั้นเลยค่ะจริงๆมันไม่อย่างที่บอกอะค่ะเราไม่ได้ปิดตัวเองไม่ได้ปิดกั้นนะว่าจริงๆเป็นเรื่องของนะว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องของอายุหรือวัยอะไรอย่างที่บอกในรายการเลยอะนัทว่าจริงๆมันอยู่ที่ว่าเขาคนนั้นเป็นใคร แล้วก็เข้ากันได้ไหม แล้วคบกันมันต้อง ไปด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆว่าความรักอะมันไม่มีสูตรสำเร็จอะไรอะค่ะถ้ามันเจอแล้วมันคลิกมันใช่มันต้องใช้แบบสัญชาตญาณความรู้สึก เรื่องมันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณมันเป็นเรื่องอะไรอีกหลายๆอย่างที่มันไม่ใช่แค่แบบภายนอกผิวเผินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ว่าอันนี้ก็ขอออกตัวว่าไม่ใช่ถึงขนาดรุ่นแบบ20อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะคือแบบว่า30อัพไปอะไรอย่างเงี้ยขอระบุนิดนึง <laughs> ไม่ใช่ไม่งั้นมันจะกลายเป็นเดี๋ยวคนเข้าใจผิดว่าอุ้ยน้องนัทอะไรอย่างเงี้ยก็
อันนั้นมันก็จะเยอะไป
ระบุ
<laughs>
สำหรับ
ใช่อันนั้นก็ระบุ
ว่า เป็นเด็กที่เกิน20ขึ้นไปแล้ว
ขอให้
ขอเด็กที่เกิน30
30ดีกว่าค่ะ
30 ขึ้นไปแล้ว
30ดีกว่ามันยังดูแบบ ไม่ตกใจเท่าไหร่ <laughs> หมายถึงทั้งเขาและเราและคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่ามันอาจจะเป็นแบบว่าเป็นแนวแบบแกปอายุมันอาจจะทำให้ภาษาหรือการคุยกันการจูนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ ใช่คือจริงๆเอาจริงๆนะนัทก็เห็นหลายๆคู่ที่เขาก็มันก็ไม่ได้แบบไม่ได้มีประเด็นอะไรอะอย่างแบบมีพี่ชอตเป็นไอดอลนะคะ <laughs> หมายถึงว่าอะยกตัวอย่างเฉยๆอะไรเงี้ยหรือ จะเป็นผู้ใหญ่กว่าก็ได้คือเราไม่ได้บอกหรอกค่ะว่าจะต้องแบบใดแต่แค่กำลังจะบอกว่า อย่ามองเรื่องอายุเป็นเรื่องประเด็นเลยค่ะใช่เพราะว่านัทว่าตอนเนี้ยนัทว่าทุกๆคนน่ะน่าจะ เรียนรู้กันไปด้วยกันอยู่แล้วทั้งเพศทั้งวัยทั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ยังยืนยันว่ายังเป็นผู้ชายชอบผู้ชาย <laughs> เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดอีก
รีบตอบเลยครับเลย
<laughs> รู้ว่าจะถาม ค่ะ
พี่นัทคิดว่าคน
จะเข้าใจว่าเออตอนนี้เราเปิดกว้างแบบ
เราเปิดกว้าง
ได้
ใช
ว่าไม่จำกัด
หลากหลาย่เพศ
ใช่ค่ะคือมีอะค่ะมีน้องๆหลายคนก็จะแบบให้จิ้นหลายคนแบบจิ้นมีแอนมีอะไรอย่างเงี้ย
เลย อ่า อ่า
ซึ่งจริงๆมันน่ารักนะดีแล้วก็แบบดูเขามีความสุขกันดีอะแล้วนัทว่ามันก็น่ารักอะแต่ว่าด้วยความเป็นเพื่อนเราเราก็จิ้นแบบเนี้ยแหละนะมันก็ forever แบบเพื่อนกันตลอดกาลแบบนี้
ขอเป็นจิ้นมากกว่า
เป็นจิ้นเป็นแบบ
เออแต่ถ้าเกิดรักก็ขอเป็นแบบ
ถ้าความรักมันอีกแบบหนึ่งความรักที่มันจะต้องแบบ just เป็นเหมือน partner กันนะนัทว่าไม่ได้บอกว่าโอ้ยต้องเป็นคู่รักแบบหวานแหววอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นตอนนี้มันต้องการคนที่เป็นเพื่อนอยู่กันไปแบบมีความสุขไม่จำกัดอะไรมากมายแต่ว่าอย่างน้อยก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความแบบ ความเข้ากันได้อีกหลายๆอย่าง
มีคนมาส่งใบสมัครเยอะยังครับพี่
ต่อคิวอ่ะพี่นัท
มีบ้างไหม
ยังไม่มีค่ะ
เนี่ย
ยังไม่มีใครแบบ ยังไม่มีคนเขาเรียกว่ายังไม่ได้เข้ามาทำให้รู้สึกว่ามา
อ่า
แต่ว่าเราก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้เราก็ ปล่อยจอยๆคือแบบ รอแบบไม่รออะอย่างที่บอกคือแบบเราเหมือนไม่ได้
ไม่รอ
แต่ความรู้สึกลึกๆมันเรารู้ว่ามันน่าจะมีอะมันมีคนคนนั้นอะในความรู้สึกนั้นนะเราไม่ได้รู้สึกว่าเราเปล่าเปลี่ยวว้าเหว่หรือโหยหา
อ่า
มันไม่ได้อยู่ใน feel แบบเปล่าเปลี่ยวและโหยหาแต่อยู่แบบว่ารู้สึกว่ามันมีมวลอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่ามันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาเรารู้สึกว่ามันมีอะไรรอเราอยู่ข้างหน้าอีกอะมันอาจจะไม่ใช่เรื่องความรักอย่างเดียวมันเป็นเรื่องอื่นๆอีกอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึก
อ่า
energy ตอนนี้เราโอเคอะ
เพื่อนๆนะครับแนะนำไหม
เชียร์ไหมคะมีคนแบบ
เออ
จับคู่ให้หรือเปล่า
เชียร์ให้แบบ
เนี่ย
ให้มีความรักเป็นสีชมพูเร็วๆอะไรอย่างงี้
ก็มีแอนน่ะแหละเขาก็จะแบบเอ้ยเชียร์นะอยากให้เพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วว่าหลายๆคนที่รู้จักนัทเขาก็คงอยากแต่ว่า เราก็ยังไม่มีที่เขาเข้ามาไงคือไม่เข้ามาไง เราก็แต่เราก็ไม่ได้จะไปหาไงเพราะว่าเราก็คิดว่า เรายังเชื่อในความรู้สึกว่าถ้าเขาพร้อม เขาก็คงเข้ามาแหละบางคนเขาอาจจะยังแบบไม่พร้อมหรือเปล่าก็ยังไม่ต้องเข้ามาก็ดีแล้วไปหมายถึงว่าไปจัดการความคิดตัวเองอะไรให้มันตกผลึกใดๆก่อนนัทว่าคนน่ะเมื่อถึงเวลามันจะถูกจัดสรรมาเองนัทว่ารวมทั้งตัวนัทด้วยเพราะถ้าเกิดเราเจอใครที่แบบบางคนเข้ามาอาจจะไม่ใช่ไม่ตรงก็เป็นเพื่อนแต่บางคนเขาอาจจะรอเวลาที่แบบ เขาพร้อมก็มาอันนี้ก็ไม่ได้ปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ปิดโอกาสตัวเองแต่ว่า ก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรแต่ถ้าถามว่า ไม่มีก็ดีมีก็ได้เออ
อ่า
มี
แต่ถ้าใครที่จะเข้ามาคือ
มีก็ดี
energy คือพี่นัทสัมผัสได้ไหมคะถ้าเขาจะเข้ามาแบบในเวนั้นอะไรเงี้ย
สัมผัสได้นะพี่นัทเชื่อว่าพี่นัทรู้ว่า
สัมผัสได้
เราจะรู้ว่าแหละนัทว่าไม่ว่าใครอะคงมีสัญชาตญาณของตัวเองเนาะว่า
คนนี้จีบหรือเปล่า
คนนี้เข้ามาแล้วรู้สึกยังไงแล้วเรารู้สึกกับเขาแบบเดียวกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยบางทีความรักมันไม่ต้อง มันไม่มีเวลามันไม่มีไทม์ไลน์อะไรใดๆเวลามันเกิดมันเกิดเลยใช่ แหมรู้กันดีนี่ น่าจะรู้กันอยู่ เอาเหรอ
ตากล้องบอกว่า
ไม่โสดมันก็ดีไปแบบนึง
ความรักไม่ต้องการเวลา
ความรักไม่ต้องการเวลา จริง ๆ เวลามันไม่มีจริงหรอก
เออ
อืม
มันเป็น timeless
หนึ่งและหนึ่งมีนและ
มีเวลาไม่มีจริงนะคะในเรื่องความรัก
เออ
ใช่ค่ะ
เพราะความรักเวลาไม่มีจริงเขียนเลย
<gasps> ไอ้ยะ
เขียนเลยเขียนเลย
เป็นคำคมมาก เมื่อไหร่
เมื่อไหร่เมื่อนั้นใช่ รอแบบไม่รอ
รอแบบไม่รอเปิดกว้างโอเพน
เศร้าอ่ะพี่นัท
ฮะ
เปล่าเปล่าเปล่าเศร้าตัวเอง
เศร้า ใครเศร้าไม่ต้องเศร้า จริงๆอ่ะคนที่โสดน่ะก็มีข้อดีนะมันคือมีอิสระ
อ่า
มันเหมือนกับว่าแล้วเรายังมีโอกาสด้วยซ้ำการที่เรามีแกลบในช่วงที่เราแบบเออว่างๆอ่ะเราได้มีเวลาแบบได้ให้อะไรกับตัวเองจริงๆอ่ะแล้วก็เออได้ให้รางวัลกับตัวเองได้ทำอะไรที่เราชอบแล้วพอมันมีอีกคนนึงมามันก็จะเป็นสนุกอีกแบบหนึ่ง <laughs> อันนี้แบบสนุกกับตัวเองไปก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกอ่ะก็เคยพูดเหมือนเดิมยังเรื่องเดิมว่าพอเรารักตัวเองอ่ะ พอเรารักตัวเองมากๆหรือเรารู้สึกว่าเออเราให้คุณค่ากับตัวเราเองอ่ะสุดท้ายอ่ะไม่มีใครรักเราอะแต่เรารักตัวเองอ่ะโอ้อันนี้ก็ the best แล้วอ่ะมันอย่างน้อยมันมีคนหนึ่งที่มันแบบรักเราแล้วมันอยู่กับเราตลอดเงี้ย
เฮ้ยคืนนี้เที่ยวเลย
เห็นไหมดีจะตายดีจะตาย
คืนนี้เที่ยวเลย
<laughs> คืนนี้เที่ยวเลย
ขอบคุณครับพี่นัท
กี่ดิ้งกี่ดิ้ง <laughs>
พี่นัทจะบ้าเหรอ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
จะบ้าเหรอไปกี่ดิ้งกี่ดื่ม
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ